กลับมาอีกครั้งกับการต่อรถไฟลุยซอมบี้ และนี่คือการอัปเดตใหม่ ที่พวกเราเนี่ยจะต้องไปลุยปราสาทแวมไพร์ห้องแลบทดลองลับที่ทำให้เกิดหมากล้าม แถมเราจะต้องสร้างรถไฟให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เอาล่ะ ครั้งนี้ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย
โอ้โหระหว่างนายพูดเนี่ยดูข้างหลังดิ
เออกล้ามเต็มเลย
อะไรหรอ เกิดอะไรขึ้นหรอ อุ้ย
หันหลังไปดูดิ มาเป็น
ศพหมากล้าม
เฮ้ย
กอง
เต็มไปหมด
พวกหมาตาย โอเค ถ้าอย่างนั้นหมากล้ามนี่ก็เป็นของเรา
เก็บเก็บ
เราขายได้ไหมอะหมากล้ามอะ
อุ้ย
ลองไปขายดู
จะเหลือเหรอเพื่อนทุกทีก็ขายได้35 บาท
โอ้ ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรล่ะ ไอ้ก้อนเนื้อเดินได้มา ถึงเวลาขายและเป็นเงินให้พวกเรานะจ๊ะ อู้20 บาท เอาล่ะ ครั้งนี้เขามีการอัปเดตเป็นพวกอาชีพมาด้วยใช่ไหมฉันเนี่ยเป็น priest นะ
ใช่
และฉันมี Holy Water แต่แดนเขาเรียกว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ครับผม ถ้าเกิดว่าเราเจอฝูงซอมบี้เยอะๆเนี่ย ฉันจะปาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปทำให้สร้าง damage เป็นวงกว้างเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัว ฉันจะเป็นมือระเบิดให้กับพวกนายเอง ส่วนพี่โม่เป็นอะไรครับ
ผมเป็นแอสโทนิสครับ ผมเป็นมือเคลี้ยงขวด
ว้าวเครื่องขวดเหมือนฉันเลย
ผมเป็นด็อกเตอร์ครับผมเป็นสามารถชุบชีวิตเพื่อนด้วย bandage
เป็นวิศวกรสังกะสี
<laughs>
เนี่ยผมเป็นคนสร้างสังกะสีนี่เอง
ใช่ พี่ไม้เป็นคนสร้างความแข็งแกร่งให้กับรถไฟของเรา
เออ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 20,000 เมตรแล้วใช่ไหมป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอัปเดตเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าเมตรนะ เราจะได้เจอกับพวกแบบปราสาทหรือว่าแลบทดลอง
ครั้งนี้จะบอกว่ารถไฟเราพร้อมมากนะป้อมปืนทั้งสามป้อม
นี่เขาบอกว่าในเกมนี้เนี่ยของที่แพงที่สุดในเกมนะ น่าจะเป็นยูนิคอร์นแบบมีชีวิตนะ ถ้าเราเจอน้องยูนิคอร์นเนี่ยให้เรา <laughs> เก็บเขาไว้แบบมีชีวิตได้หรือไม่
อ่า
แล้วคือต้องลากไปถึงไอ้นี่เลยเหรอ trade post เลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเอามันไปยังไงอ่ะอาจจะต้องใส่ถุงไปนะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อืม
อ๋อ
เพื่อน
ภูเขาเฮ้ยอะไรอะ
ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
โอ้ร้านขายเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ มีซอมบี้ไหม
แวะไหม
แวะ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 เผื่อเราเจอพวกเก้าอี้หรือว่าพวกตู้เตียงอะไรอย่างงี้ไหมเอามาตกแต่งหน่อย
พร้อมปล้นพร้อมปล้นจะปล้นบ้านนี้
มาแล้วผมมีมีด
มาครับมาครับมีอะไรอยู่ในนี้ฮัจะอ้าฮันแน่ไม่มี
หมูอะถูอะ
เฮ้ยมีเฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้ไปนั่ง
คนไม่มีคนมีทาน เอาเก้าอี้ไปด้วยแล้วก็เอาถังไปด้วยแล้วกัน
เก้าอี้ไปนั่ง
ปะ ทุกคนฝั่งนู้น
อะไรอ่ะ
ฮะ
ดูดิฝั่งนู้นมีฟาร์มเห็นเปล่า นู่น ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปฟาร์มนะเราเจอกับม้าแบบเยอะมากนะทุกคนแล้วเราวิ่งไล่แบบไกลมากแต่ตอนนี้ฟาร์มมีการล้อมคอกแล้วครับคิดว่าม้าไม่น่าจะแบบหลุดมือเราไปได้นะ
อืม งั้นฉันเตรียมมีดดาบมาเฉือนม้าละ ฉันอยากเฉือน
เฉือนทำไมเรามันกินไม่ได้ปะโท
โอ้ยกินไม่ได้แต่เป็นเชื้อเพลิงนะ
เขาจะ <laughs> ม้าเผาอ่ะ
มาเชื้อเพลิง
หยุดนะ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
เฮ้ยมีม้า
เฮ้ยมีอานด้วย
สองตัวมีม้าสองตัว
แต่มันเป็นม้าดำอ่ะ
โอ้ my god มันมีอานด้วยพี่ไหมขี่ได้กระโดดขี่เลย ส่วนฉันจะเก็บพวกขยะนี้ไปแล้วกัน
มา
เป็นเชื้อเพลิงเอาแล้วนั่นอย่าบอกนะว่ายิงมันอะขามันเปรี้ยปะเนี่ย
ไม่ได้ยิง
ไปเลยไปเลย
แล้วนี่เราเอาม้าเข้ากระเป๋าไว้ใช่ไหม
ไปเพื่อน โอ้ยใส่กระเป๋าเลยสุดยอดเลย
ถ้าอย่างนั้นออกเดินทางกันต่อเลยแต่รอฉันด้วยรอฉันด้วย
นี่มา
อ้าว
ยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นกันเลย
โอ
ทีหลังบอกให้จบก่อนสิคุณบอก
้
เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยผมกด W เลยนะเมื่อกี้
ไปไปไป
รีบด้วยมีคน
รีบเกิน
รีบจัด
เฮ้ยทุกคนมันมีเต็นท์
เฮ้ยมีของฟรีแล้วเพื่อนของฟรี
เฮ้ยหรือว่ากำลังโจรหรือเปล่าไปดูไปดูไปดู
เฮ้ยลังโจรมากไปดูเฮ้ยมืดพอดีเลย
เดี๋ยวผม จอดแบบเทียบๆนิดนึงนะ
อุ้ยอุ้ย ต้องระวังนะต้องระวังนะพอมืดแบบนี้เราอาจจะเจอกับพวกแวมไพร์หรือไม่ก็เป็นแก๊งซอมบี้อุ้ยใกล้ๆตรงนั้นมีเมืองด้วย ถ้าว่าอย่าเพิ่งเข้าเมืองดีกว่าอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน
โอ้โห
โอเค
เราตั้งรับครับ
เฮ้ย
อะไร
พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวง
ใช่เหรอ
อาวุแน่เลยอาวุ
มันแค่เต็มดวงไงถ้ามันยังสีแดงเนี่ยโหดกว่า
มียูนิคอร์นหรือเปล่า
โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มีน้ำยา snake oil
โอ้
โอ้กินได้ไหม
นี่ครับฉันเจอแล้วจุดนี้น่าจะเป็นจุดฟาร์มของนะเพราะว่ามีของเยอะเหลือเกินน่ะ ทั้งแบบ torch แล้วก็มีอุ๊ย
เฮ้ยหมวก
เฮ้ยฉันมีหมวกเหล็กเหรอ
เฮ้ยมนุษย์หมาป่ามนุษย์หมาป่า
สวยแล้ว
เฮ้ยมันลูกหมาป่า
ช่วยด้วย
ลุย ทุกคนยืนอยู่บนเต็นท์ มนุษย์หมาป่าไม่สามารถทำอะไรบนเต็นท์ได้
โอ้ยดีจังเลยใช่หรือเปล่าใช่เหรอ
โอ้ ทำได้
โอ้ยกูทำอะไรน่ะ
ทำได้ทำได้
เออ
ไหนบอกไม่ได้ไง
ทำได้เลย โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเช้าพี่ไม่รู้วะ
มันเพิ่งมืด
เพิ่งมันเมื่อกี้เองแล้วปืนเต็มเลยต้องเก็บไว้นะ
ฉันว่าเราควรเก็บของเสร็จปุ๊บกลับไปที่รถไฟดีกว่านะกลับไปที่รถไฟกัน
จะตายแล้วจะตายแล้วแป๊บนึง
นี่โอ้ โอ้พี่กิตโอ้
กำลังจะตาย
โอ้
จะตายจริง
เฮ้ย
โอ้ย
มนุษย์ป่าป่าเข้าตรงนี้ไม่ได้ นี่บังเกอร์ที่เราสร้างไว้
โอ้ย
อ๋อมันสูงเกินไป
ฉันรู้แล้ว เราควรเอาอันเนี้ยเอาไอ้บังเกอร์ที่พี่ไม้สร้างไว้เนี่ย
ไม้ขึ้นมายัง
มาแล้วถึงบน
เอามาปิดกั้นเป็นประตูไหมเหมือนเป็นช่องประตูแล้วเราสามารถแอบตรงนี้ได้ดีปะ
อ๋อแอบยิงหมาเหรอ
เออแอบยิงหมาในรูอะ เฮ้ยมีซอมบี้หนวด ซอมบี้ในอำเภอ
เป็นฝูงเลย
เฮ้ยมัน
โอ้ยโคตรเยอะ
ใครกระเป๋าว่างเอามาเติมน้ำมันนะ
แล้ว นั่นมันเดินไปไหนน่ะ เดินชิวเกิน
เอ๊ะซอมบี้ในอำเภอมัน drop อะไรอ่ะมัน drop อะไรอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยมันซอมบี้ใน
ดูดิ <gasps> รหัส
ไปหาตู้เซฟกันเพื่อน
ต้องมา
ไปไปไป จัดไปดิครับ
ก่อนหน้านี้เราเจอธนาคารกันบ้างไหมล่ะ
นี่ไงแบงค์นี่ไงแบงค์นี่ไงแบงค์
เฮ้ยนี่ไงแบงค์
นี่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 เลยนี่เลย
โอ้
มานี่มานี่มานี่
โอ้
ฉันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปล้นนะฉันจะสามารถทำให้พวกนายได้เงิน เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยมีอะไรเนี่ยนะอุ้ยมีทอง
หูทองทอง วู้
เก็บมาเก็บมา
ทอง
เก็บทุกอย่างอุ๊ยเราไปขายเลยเขาเรียกว่าปล้นทองจากธนาคารตรงนี้ไปขายร้านข้างหน้านะ <laughs> General Store
โอ้ ก็ยังทำไม่ได้มานายธนาคารกลายร่างไปแล้ว
ใช่
จริง
ยังไงนี่ก็เป็นของเราแต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อนนะเดี๋ยวพอถ้ามันมืดเมื่อไหร่แล้วก็เฮ้ย
ไม่มีคนใช้เงินแล้ว เฮ้ยแป้งแป้งมานี่
อะไรอะ
อุ้ยทองตุ๊กตาทองคำ
อุ้ยเก็บไว้
อุ้ยเมืองนี้รวยจังอะ
พี่โม นายบอกว่านี่คือตุ๊กตาทองคำใช่ปะฉันเจอแบงค์อีกที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้เจอนายธนาคาร
เก็บละ
drop รหัสแบงค์อีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวว่านะ
โอ้โห
ใช่รหัสตู้เซฟตรงนั้นน่ะเดี๋ยวขายก่อนขายก่อน
อุ้ยอุ้ย
เมืองแห่งความร่ำรวยเหรอ
หู
เฮ้ยเมืองนี้รวยจังอะดูดิ
เฮ้ยรวยจริงนี่มีน้ำยางูด้วย
<laughs> มีป้อมปืนอีกเลย
ใครเลื่อนไม่เต็มกินน้ำยางูครับพี่โม
Snake Oil
ดื่ม
แด่ความวัยเยาว์
เฮ้ย
เป็นไง
โอ้ยโอ้โหเลือดเต็ม
โอ
โอ้
เลือดเต็ม
้เต็ม
ยมัน รี
โอ้เลือดเต็มเลย
เซรุ่มเซรุ่ม
แป๊บนึงนะผมอยากซิทอัพแล้ววิดพื้นอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอะไรมันจะทรง power ขนาดนั้นอะ
พระแป้งได้บวชในโบสถ์มี holy water กับไม้กางเขน
เอาจัดไปดิ
นิมนต์
เดี๋ยวฉันจัดการพวกมันเองนะตอนนี้ใกล้มืดหรือยังนะเนี่ย
มาเก็บ
ในโบสถ์พร้อมบวช
อุ้ยฉันบอกเลยนะเมืองนี้ทำให้พวกเราเนี่ยรวยสุดๆโอเค ไม้กางเขนแล้ว holy water อะ เจอละ
เจ้านายก็เก็บดิ
ฉันยังไม่เคยลองใช้นะแต่ฉันอยากจะลองใช้ดูเหมือนกันไว้ถ้าเมืองหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันงัดออกมาใช้แล้วกัน หุยน่าเสียดายเนาะเมืองนี้ไม่มีที่ขายอะพี่กิตถ้ามีที่ขายนี่พวกเราคือแบบ
เออเราขายไม่ได้อ่ะ
โอ้ยฉันจะทำเงินเงี้ยฟุ๊บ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 
ล่อนเลยฮะ
โอ้ ร่อนเงินเลยว่ะ
ใช่
หรอ
เฮ้ยข้างขวาคือน่ะ
ใช่ไหมมันมีเสาไฟอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆไปดูใกล้
โอ้โอ้โอ้
เหมือนเสา
ๆเฮ้ย
ไฟ
เฮ้ย
อุ้ย
เทสลา
หมา
ใช่ไหมน่ะ
เลยนะ
มีหมาเอาหมาโดนทับ
โดนทับนี่โดนทับเรียบร้อย เฮ้ย
แล้วทางซ้ายก็มีแคมป์อีกนะ
ให้ตายเถอะ เฮ้ยเราจอดดูเราจอดดูหน่อย
ขอผมเข้าก่อนขอผมเข้าก่อนได้ไหม
เฮ้ย ชามูจะโชว์โมโนตอฟ
ได้เลยเพื่อนงั้นเดี๋ยวฉันถือไรเฟิลตามนายจัดไป
บอกเลยว่ากงเต็ก
เฮ้ย
is real
ใช่เหรอ
ตรงเต้กเลยเหรอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ย
เราจะเริ่มเผา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยแลบจริงด้วยนะ
อุ้ย
เฮ้ยมันมี puzzle อะไรหรือเปล่าเพื่อน
ฉันคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้ทรมานไอ้พวกหมากล้ามนั่นแน่เลยนะเนี่ย
เออไม่แน่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
เพื่อนฉันเจออะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเป็นแขนน่ะแขนกล้ามฉันสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ปะ เฮ้ย
อุ้ย
ไม่รู้อะแต่ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแลบทดลองหมากล้าม
น่าจะหมากล้ามแหละเพราะเนี่ยอันนี้คือชิ้นส่วนลำตัวที่ผมหยิบมา
หู โทษทีนะ
โอ้แล้วมีหัวไหม
นี่มันซิกแพค โอ้โห
นี่ แป้ง
เจอ
ไอ้
ผมว่าสิ่ง
อะไรหรอ
สมอง
นี้เราคงต้องใส่เป็นอย่างสุดท้าย
เฮ้ย
สมอง
โอ้ my god สมอง
แล้วมีลูกตาด้วยเอ้ยแล้วมันดูมันอ๋อมันไม่ได้
แล้วพวกนายแน่ใจเหรอว่ามันจะไม่กำเนิดเกิดขึ้นมามันเหมือนมันขยับลูกตาได้อยู่นะเนี่ย
ดูตามัน
ไม่ใช่เราประกอบ
ไปหาแขนอีกข้างก่อน
หาแขนอันสุดท้ายก่อน
ผมได้แขนแล้วผมเจอแขนแล้วผมเจอแขนถ้าเกิดเราประกอบมาแล้วมันเป็นพวกเราอะ
โอเค ก็เอาเป็นว่า
พี่โม พี่กิ
ฮะ
ตนี่ไงแขน
ไม่ใช่นะมันจัง
ไม่ใช่
<laughs> ใส่แล้วนะ
เอาล่ะ
เรียบร้อยแล้วไงต่อ
เราต้องทำแผงวงจรทุกอย่างอ่ะทำ quest ด้วยวะ
เราต้องเดินเครื่องเหรอ
ตรงเนี้ยเหมือนเครื่องมันยังไม่เปิดนะ
มีคันโยก
โอเคพี่โม ฉันว่าโยกได้แล้วประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างครบ
โยกแล้วครับเครื่องจักรเดินเครื่องจักรทำงาน
ไป เครื่องจักรเดินแต่ว่าไฟมันยังไม่ติดเลยอ่ะเฮ้ย ตื่นขึ้นมาเซ ว้าย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์
อุ้ยสู้ก่อน
Help
ว่าไง
สู้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไฟฟ้ามันมารัวเลย
สวยแล้วสายล่อฟ้าทำให้ล่อซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ออกมาจนหมดเลย
เราต้องเอาไอ้เสาล่อฟ้าไปว่า
เรา ไม่สายล่อฟ้าเนี่ย
เอาไปล่อที่ไหนอะข้างนอกเหรอ
เอาเสาล่อฟ้าไปวางตรงไหน
ไม่ใช่เอา
ไม่รู้
ไป
ไว้ในนี้เลยเหรอเพื่อที่จะได้ผ่า
อีวาตรงนี้มันมีสายอะไรไม่รู้อ่ะเข้ามานี่
พี่กิตระวัง อุ้ย เอาไปที่ไหนล่ะ อุ้ยซอมบี้เบรกแดน
วางข้างนอกไม่เห็นรู้ก่อน
ตอนนี้ฉันยืนอยู่บนไอ้เจ้าสมองนี่อยู่แล้วดูเหมือนว่าอ้ายเอ้า
อะไรอ่ะ
มันผ่าแล้ว
ชิ้นส่วนหายหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอานายไปยืนบนนั้นทำไมอ่ะ
เพื่อนมันผ่าแล้วมันมีรอยเท้าเดินออกไปข้างนอกเห็นเปล่า
เอาเหรออันนี้คือสำเร็จแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เดินไปดูเดินไปดู
เอา
มันไม่รู้มันไปไหนอะดูดิ
อันนั้นมันงูไปกิน
ขอน้ำยางูป่าหน่อย thank you
น้ำยางูป่า
เราเอาสายล่อฟ้าไปไว้ที่รถไหม
เกือบ
ได้เพราะว่ามันมีฟ้าผ่าด้วยถ้าเรา
เราเอาไปด้วยก็ได้นะเผื่อว่าจะใช้ไฟฟ้าสำหรับการผ่าพวกแบบแวมไพร์แต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเก็บรวบรวมซอมบี้นักวิทยาศาสตร์เอาไปด้วย และแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าตัวทดลองตัวนี้เนี่ยมันไปไหนมีแต่รอยเท้าเท่านั้นนะคะคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะออกมาก็ได้นะแบบตอนกลางคืนหรืออะไรแบบเนี้ย
ผมไปเจอโน้ตอยู่ข้างใน
ว่า
เป็นโน้ตของคนชื่อนิโคลาเทสลาที่เขาติดเชื้ออะไรทางสมองสักอย่าง
เฮ้ย
แล้วเขาต้องการที่จะให้นักวิทยาศาสตร์สร้างเขาขึ้นมาใหม่
นิโคลัสเทล่า
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่น่าจะเกิดแบบ เหมือนเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาน่าจะแบบติดเชื้อแน่ๆเลยเขาก็เลยสร้างร่างปลอมขึ้นมาเพื่อให้ตัวเขายังมีชีวิตอยู่ อันไหนดูซิมีอะไรพอขายได้บ้างมาที่ Trading Post เลยครับ
เคลียร์กระเป๋าแล้วที
อ่า แบ่งกันขายแบ่งกันขายครับเดี๋ยวมันตีกัน
ต้องบอกว่าของที่ได้มาเนี่ยเยอะมากเลยนะไหนดูซิตึ๊ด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 นี่คือของที่ฉันเก็บมาเกือบทั้งหมดมีทั้งขยะมีทั้งพวกแบบว่าหม้อไหกระมังต่างๆเราเอาเหล็กขายก่อนหุยเหล็กได้25แล้วทองอ่ะทองขายได้เท่าไหร่
อุ๊ย
หุยทอง50 บาท
อุ้ย
โอ้โห
รวยเกินรวยเกิน ฉันคิดว่าเราควรที่จะตกแต่งรถของเราอีกหน่อยนะมีอะไรที่พอตกแต่งได้อีกบ้างอะ
ดูก่อนดูว่าร้านเจอรัลมี
นี่ไงแป้งรถไฟพลังม้า
โอเค
แป๊บนึงนั่ง
ฉันว่าแบบนี้เนี่ยแวมไพร์น่าจะเข้ามาไม่ได้นะแล้วเราก็แอบยิงตรงนี้
แล้วเราเข้าได้ไหม
หลอยๆ พี่กิตจัดไปพี่กิตจัดไปเฮ้ยฉันอยากลองใช้ไอ้นี่ดูจังเลยอะ
อะไร
Holy Water
เฮ้ยเร็ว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 ให้
นี่นะ
อะไรวะนะ
เป็นไง
ใช้ Holy Water แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้ยแล้วเสา
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
พลังแห่ง Holy Water เนี่ย
มันหมดเลยเพื่อนมัน
โอ้
โอ้ยมันเรียกฟ้าผ่าลงมา7
ฟ้าผ่า
นัดอะ ในคุกมีทองด้วยในคุกมีทอง
เก็บเลยเก็บเลย
ไอ้นี่ปืนอะไรอ่ะ bolt action
โอ้โห นี่มันไรเฟิลดิปืนล่าสัตว์ปะ
ปืนตำปืนแบบตำๆอ่ะ
อุ้ยตรงนี้
ขึ้นแบบตำ
อ๋
Band-Aid
อ
Band-Aid 4อันพี่น้อง
ฉันเก็บของก่อนฉันเก็บของก่อนพี่ไม้ขึ้นรถกับเรามาหรือเปล่าเนี่ยมันเงียบอ๋อมันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนฉันกำลังมองหาปราสาทอยู่
อ๋อ เขาเป็นต้นหนเขาเป็นต้นหน
อ๋อโอเคโอเค
นอกจากฉันเป็นวิศวกรสังกะสีแล้วเนี่ยเป็นต้นหนด้วย
ยอดเยี่ยมแต่บ้านเราดูดีขึ้นนะ เราควรที่จะมีแบบพวกเหล็กม้วนๆน่ะเอามาไว้ตรงประตูด้วยนะเนี่ยตรงประตูข้างหน้าตรงนี้
อืม
เฮ้ยทางขวาขวาปราสาทปราสาท
ขวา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 
ขวา
ปราสาท
ปราสาท
อะไรอ่ะ
ปราสาท
ปราสาท
ประสาท
อุ้ยปราสาท
เอาแล้ว
อุ้ยแต่ปราสาทมีหมาเฝ้า
ใช่มันเป็นเหมือน
มันใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ
เหมือนป้อมปราการนะเพื่อนปราสาทได้
เออ
เอ
บอกว่า
ใช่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 ไหม
้ยจอดจอดจอดหน่อยจอดหน่อย ตอนนี้ใกล้จะไอ้นี่หรือยังอ่ะใกล้จะมืดยัง
เหมือนพวกป้อมปราการซิตาเดลอะไรพวกนั้นน่ะ
จอดแล้วนะจอดแล้วนะ
เอาเลยป่ะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อนมันใกล้ๆนี่เลยป้อมของเราเลย
รู้จักพระอาทิตย์แล้วใกล้อยู่
โอเคนะไปถ้าเกิดว่ามันไม่ปลอดภัยเนี่ยเราก็แค่ขึ้นรถไฟแล้วก็เข้าไปในเมืองให้มันยิง แบบออโต้
เอ้ย
snake oil 3 ขวดได้อยู่
เฮ้ย โห3 ขวดเลยเหรอ โคตรโหด
ใช่
เดี๋ยวผมเติมเชื้อเพลิงรอก่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเอ้ย
นี่แวมไพร์ปะ
เฮ้ยเจ๊
หลังป้าหลัง
แวมไพร์
แวมไพร์เกิดเลยเหรอ
อุ้ยมันรู้ว่าเราจะเข้าปราสาทมันนะมันบื้อเข้ามาเลยอะ
เรามาถูกที่เรามาถูกที่
ฉันว่าใช่ฉันว่าใช่แต่ว่าทางเข้าอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว เขาไปหลบในปราสาทเลยหูยในปราสาทอย่างสว่างครับ
อุ้ยแต่เพลงมาอีกแล้วเพลงมาถึงตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ไม่ ดูนี่ดิในนี้เป็นห้องเก็บของอะมีทองเต็มเลย
โอ้
อยู่ชิดมุมเลยเพื่อนอยู่ชิดมุมเลย
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราต้องตั้งรับ
หลังหลังหลัง
เราต้องตั้งรับตรงนี้ก่อนที่จะเช้าอะ
ขอต้อนรับฉัน
เฮ้ยผมติด อุ้ยเกือบติดอยู่ในท่อ
ความวุ่นวายความวุ่นวายนี้
โอ้ย
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเหรอ
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย เฮ้ย เอานี่ไปกิน
โอ้ย
อุ้ย ว้า เรียบร้อยยังตอนนี้เช้าแล้วนะ
เช้าแล้วครับเช้าแล้วครับ
เช้าแล้วเช้าแล้วพี่โม่เห็นฉันด้านบนไหม
โอ้ ไม่เห็น
นี่ฉันอยู่ด้านบน ข้างบนมีของเพียบเลยครับ เฮ้ยนี่อะไรอะ เพื่อน ตรงนี้มีมีดครับเขาเรียกว่าเป็นมีดดูดเลือดนะคะดูดพลังชีวิตจากแวมไพร์ได้นี่ ฉันพูดตรงๆนะพวกเราเหมือนไม่ได้ใส่เกราะเหมือนมีสังกะสีติดตัว เป็นบาดทะยักปะเนี่ย ของเราชาวเมือง กำลังพิโรธ
กูคนเดียวเลยสามคนแม่คนเดียวเลย
มา
ไม่สู้ไม่ช่วยไม่ช่วย
ดิมีดแวมไพร์ของฉันจะจัดการพวกแกเอง S
เออเออ
S S
เฮ้ย
S
ชิวจัด
นี่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำฉันได้จริงอะ
ก็บอกแล้วเรื่องไม่ลด
สุดยอด เอาละ ต่อไปเนี่ยน่าจะเจอโหดกว่าเดิมนะเราเลยทำการติดลวดไว้ข้างๆแบบนี
นี่ผมติดไว้ทางเข้าบ้านด้วย
้ เอาติดไว้ตรงนั้นเลยเหรอ อ๋อแต่ติดไว้ตรงนี้ก็ดูดีกว่านะว่าไหม
ติดข้างบนเนี่ยเพราะมันปีนข้างบนด้วยไม่ใช่เหรอ
ลวดทุกที่
หรอโอเคงั้นฉันติดข้างบนแทน
ขออีกสองจุดได้ไหมหน้าต่างข้างคนขับหน้าต่างข้างคนขับสองฝั่ง
ตรงไหนหน่อย แบบติดปิดกั้นไปเลยเหรอ
อ๋อได้
เออเออติดลวดหนามไปเลยเอออย่างนั้นอะ
แบบนี้ก็ได้
เอานี่ยิงเอานี่ไหมเอา สังกะสีแปะได้ไหม
ฉันไปติดฝั่งนู้นด้วยนะเช้าพอด
ไม่เอาดิเราต้องการดูวิวด้วย
ี
เฮ้ยเฮ้ยทางขวานี่อะไรอะทางขวานี่อะไรอะ
ยิงเป็นล้านอ่ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยลังโจรนะ ลังโจร
เฮ้ยจริงจริงลงแล้วเนี่ยลงแล้วผมลงมาแล้วเฮ้ยจริง
ใช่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 
ผมมันมีป้อมปืนด้วยมีป้อม
อุ้ย มัน
ปืน
มีปืนใหญ่อยู่ข้างบนด้วยนะระวังนะ
แล้วเราทำไงอ่ะเราต้องทำยังไง
เฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอผมย่อง
ผมต้อง
เออเดี๋ยว
ก่อนได้ไหม
นั่นย่องแล้วเหรอ
ไปดูได้ไหม
นั่นเดินเดินเร็วกว่าฉันอีกนะ
ย่องนี่ไงย่อง
ผมลองเดินมาข้างหน้าเลยนะ
แม่
แอบไหมแอบไหม
แล้วทำไมคุณเข้าทางด้านหน้าเราไม่แบบนี่
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ฉันไม่รู้
เฮ้ยโจรซอมบี้
ฮะ
อุ้ยซอมบี้ถือดาบ
เฮ้ยโจร
ซอมบี้ซอมบี้หมดเลย
ซอมบี้ถือดาบ
เฮ้ย
ซอมบี้ถือปืนด้วยได้ไง
นี่มันคืออะไรเนี่ยลังโจรซามูไร เราต้องใช้มุกเดิมนะทุกคนเราต้องหาอาคารแล้วก็ไปฝาติดกำแพง
เอาขอดาบซอมบี้ก็ไม่ได้เหรอี่
อ๋อที่น มันคือค่ายทหารครับ
เออใช่มันเคยเป็นค่ายทหารมาก่อนนี่
ค่ายที่กลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว
เฮ้ย มันมีห้องเก็บ supply ด้วยเพื่อน
ซอมบี้เกิดรัวๆ
โอ้ ฮะ
เฮ้ยเกิดเยอะมากตรงนี้
ซอมบี้เกิดรัวเกิดเยอะเกิดเยอะเกิดเยอะ
ตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้
ไหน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  จัดไปวัยรุ่นจัดไป เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ที่อยู่ในป้ายประกาศจับปะมิสเตอร์พีสกอตอะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เฮ้ยใช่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 
อ๋อเออ
โอ้ช่วยด้วย
เฮ้ยได้กุญแจอะไรมาไม่รู้
ไปทำโม่ก่อน
ฉันจัดการเองเออ อุ้ยมันอยู่ในห้องนอนทหาร เฮ้ยเราสามารถเอาตัวของพีสกอตอะเอาไปมอบให้กับตำรวจได้นะ เมื่อกี้ฉันได้กุญแจอะไรมาไม่รู้พี่โม่
นี่แป้งห้องนี้ห้องนี้
ใช่พี่
แล้วกุญแจมันอยู่ไหนแป๊บนึงฉันก็ดูก่อน
อยู่กับฉันอยู่กับฉันไม่ได้อยู่
อ๋อโอเคงั้นพี่
อ้าว
กับนาย
ไม้เปิดเลย ว้าวโอ้ปืนใหญ่โอ้ย
คือเราจะเอาปืนใหญ่
คนนี้
อย่างแซ่บ
ไปติดรถไฟเหรอ
ใช่ไปหยิบเอาไป
เออดิ
โอ
ไปดิ
ข
้
ปืนใหญ่
โมย
เอากระสุนไปด้วยเอากระสุนไปด้วย
ข้างบนก็มีนะเห็นไหมนายเห็นข้างบนนั้นไหมฮะ
ทุกคน ตรงนี้มีคลังแสงครับมียาประมาณ10กระสุนอีกอย่างละหลาย
เฮ้ย
เฮ้ย
กล่อง
เฮ้ย
มันขี่ม้ามา
โอ
แล้วก็ปืน
้
เฮ้ยพี่โมเดี๋ยวพี่โมช่วยจัดการ
ฟรีด้วย
โอ้ย
ฮะ
ก่อน
มันขี่ม้าโอ้ยมันขี่ม้ามาโอ้ช่วยด้วย
มันมีซอมบี้ทหารขี่ม้ามา
โอ้เจ๋งจังอะ
อุ้ย โคตรดี เฮ้ยฉันว่าถ้าเกิดว่าฉันขึ้นไปด้านบนมันจะตามฉันมาได้ไหมอะ
นายยิงได้นายยิงได้ไหมถ้าเกิดมาน่ะ
ฮึบ ฮึบ ยิงได้ยิงได้
เฮ้ยใครทำกระสุนปืนใหญ่หล่นเนี่ย
โว้ย
อุ้ย
เก็บให้ก่อน
โอ้ยโอ้ย พวกนายเห็นฝีมือฉันเปล่า
โอ้โห
เห็นอยู่จึ้งเหรอ
จึง
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรแวมไพร์แวมไพร์
แวมไพร์เกิดครับ
แวมไพร์ธรรมดาแวมไพร์ธรรมดา ลากไปลากไปเดี๋ยวฉันคุ้มกันเอง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แล้วคลังแสงอะมีคนเอาไปยัง
ผมเอามาส่วนหนึ่งอะผมไม่ได้เอามาหมดอะ
งั้นฉันจะเอาไปเอง โอ้ยปืนเพียบ นี่ฮะมี rifle กัน มี bandage ฉันเอา bandage ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันค่อยเอาไปทิ้งไว้ให้นะ
เอามาเยอะเลยครับ bandage อะผมเหลือ2อันเลยทั้งตัว
ฉันเอามาครบทุกอันอะ มีอะไรในร้านเฟอร์นิเจอร์ไหมจ๊ะ เพื่อนฉันเจออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะกล้องถ่ายรูปเหรอ
อืม
โอเคและนี่คือภาพความประทับใจของเราผู้รอดชีวิตนะครับเราทำการถ่ายรูปพวกเขา
โอเคครับ
เฮ้ยฉันได้รูปพวกนายด้วย
อย่าลืมเอารูปเข้าเหมยตู้นะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้ ฮ่าฮ่าโทษฐานที่นายเนี่ยทำผิดต่อรัฐบาลโลกฉันจะเอานายไปขายนี่150
โอ้
บาท
150
อีกแค่10,000เดียวเท่านั้นพวกเราจะได้ไปที่สะพานแล้วนะทุกคนครั้งนี้เราเก็บของมาได้เยอะแล้วดูรถเราดิรถไฟเราคือแบบอลังการมากมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งขดลวดมีทั้งกระสุนแล้วก็แบบหูเยอะแยะเลยอะแล้วก็กล้องถ่ายรูปด้วย
อือหือ เอาไว้ถ่ายรูปไง
เราต้องถ่ายรูปตอนจบนะที่พวกเราแบบว่าออกจากที่นี่แล้วอะ
เฮ้ยนั่นม้าอะไรขาวๆเราดูนี่นะดูดีๆม้าขาวๆมีไหม
ไม่รู้อะ
ดูแวะก่อนไหมแวะก่อนไหม
ขอเอา แล้วประเด็นคือ
ใช่ไหมใช่ไหม
เพื่อนฉันตก
เอ้ามีคนหล่นหล่นหน้าเมืองด้วยโหนาย
ใช่ไหม อ้าว
โอ้ยแม่ยูนิคอร์นจริงอะ เราเจอตอนเกือบจะจบเกมแล้วอะ ฉันค่อยๆรอไปเอ้ยอย่า
เดี๋ยวผมดักอยู่ผมดักอยู่
ตรงไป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 เฮ้ยมันไปที่รถไฟของเรา
เออ
มันไปที่รถไฟของ
แล้วใครมีอานอ่ะใครมีอาน
ฉันมี
มาอยู่กับสล็อตไง
เฮ้ย
อ้าวแล้วนายจะจับได้ไหม
มันจนมุมแล้วมันจนมุมแล้ว
โอเคเขาไปจับเขาไปจับเร็ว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 
นายลงเลยนายลงเลยลงเลยลง
เอ้ยเอาอันฮึบ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ใส่อันมาโป๊ะ
เอ
เอ้ย
เรียบร้อย
อ
เย้
เอาใส่กระเป๋าได้ไหม
หุย
ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม
เพื่อนดูพลังของม้ายูนิคอร์นนะมันเร็วมาก
ฮะ โห
อู
เร็วจริง
้
เรียบร้อยยูนิคอร์นน้อยของพ่อ มาอยู่หน้ารถนะ
ไปรวมกันอะ
นี่เขาเรียกว่ารถพลังม้าไม่ใช่ม้าธรรมดาม้ายูนิคอร์น
เออ สบายสบาย
เอาให้ดีนะมันไม่หล่นระหว่างทางนะ
ไม่หล่น
ไม่หล่นหรอก
โอเค
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงเรียบร้อยโอ้ด้วยพวกโจรดิ โอ้ด้วยพวกโจรดิ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
พี่กิตประจำจุดเลย
อ๋อ
ยิงใส่มัน
โอ้
ปืนใหญ่ประหาร
พวกโจร
เดี๋ยวมันเยอะมากเลยอะ
ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ reload reload ปืนใหญ่ เฮ้ยทำไมยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ไม่ได้แล้วอะ
ปืนใหญ่มีแค่ 10นัด
กระสุนหมดเปล่า
เฮ้ย
กระสุนเหลือ7นัด
ไม่รู้ ยิงได้บอลก่อน ยิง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  แล้วก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอย
หมดแล้ว 4 นาที
การเปิดสะพานกับการต่อสู้กับเหล่าซอมบี้และเหล่าโจรป่าจะเกิดอะไรขึ้น
สายรถไฟไม่เอาลงไปตรงรางรถไฟไกลๆอ่ะ
วางไม่ได้เพื่อน
มันต้องติดที่ตัวรถของเราอะดิพี่โม
อ๋อเหรอ
แล้วจะ molotov ตรงนั้นตรงนี้ทำไมอะ
อุ้ยมาอื้อเลยมาอื้อเลย
โอ้โหมาเพียบเลย เตรียมตัวประจำการพี่โม ถือ molotov ไว้ส่วนฉันจะถือ holy water
มา รอ
นั่นคนหรือซอมบี้
หรือหมาป่า
ไม่รู้
หรืออะไร
จะตัวอะไรก็ตามต้องโดนกงเต็ก
เออโอ้โหเผาเลยเหรอ
<laughs> ฉันขอดูแป๊บ
ใช่
ฉันขอลงไปดูด้วยตาเนื้อก่อน มันคืออะไร
โอ้ยมันโดนนะกลับมานะกลับมามันโดนยิง
แป้งมันมีปืน
โอ้ย
ถอบอกแล้วว่ากลับมา
อ้าว
ไอ้พวกโจรมันคือไอ้พวกโจร
<laughs>
เฮ้ยหมาป่าหัวสมองมาแล้วหัวป่าหัวสมอง
เฮ้ยหมาป่าหัวสมอง
หัวมันโยนของใส่
อุ้ยเพี้ยง
Holy Water นี่นะ ลงมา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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหยังไงตายไหมตายไหม
โอ้โห ยังไงเป็นไงบ้างอะเป็นไงบ้าง
มันโยนอะไรมาใส่อ่ะ
สุดเดือดสุดเดือด
โอ้โห ช็อตกันช็อตกัน
ยิงมัน
ยิงที่หัวยิงที่หัว โอ้ my god
ตายแล้วเหรอ
มาแล้ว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 
มันยังดิ้นอยู่เลย
ยิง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 มันคว่ำหัวอยู่อ้ายโอ้โห
โอ้
เย่ตายแล้ว เป็นไงสุดมัน
แล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหมันโยนแท่งอะไรมาใส่เนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยมันเป็นเหมือนแท่งฉนวนไฟฟ้าเมื่อกี้ฉันเห็นแล้วพอมันวางลงไปใช่ป่ะมันระเบิด
โอ้โห
เนี่ยมันเป็นแท่งล่อฟ้า
อ๋อ
เอาละครับผมและตอนนี้นะคะถือว่าเราสามารถผ่านเกมนี้ได้แล้วนะซึ่งเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยใช่ไหมพี่โม
ถูกต้อง
นี่
พี่กิตพี่ไม้
ครับผม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวฉันจะกดถ่ายรูปนะแล้วพวกเราไปยืนเก๊กนะคะผมพี่ไม้จะถือไอ้สมองแล้ว
ไม่มันบังเพื่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาติดไว้ที่รถได้ปะติดไว้ตรงเนี้ยตรงที่รถตรงเนี้ย นี่เห็นไหม
คือมันตัวใหญ่
เออ
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ดูดีดูดีดูดี
โอเคกล้องถ่ายรูปพร้อมกล้องถ่ายรูปพร้อม ตรงนี้นะครับทุกคนเอ้า
อะ
เอ้า
เอาหมดเวลาพอดี
อ้าว
หมดเวลาจบแล้ว
อ๋อมันผ่านพอดี
โธ่ การถ่ายรูปความประทับใจของเรา